สวัสดีค่ะ วันนี้มีของใหม่มานำเสนอ ชาไทย ชาไทย แอล ดี นะคะ เอามาลองกันของใหม่มาทั้งทีจะไม่ลองได้ไงถูกไหม อื้อหือ ใครอยากลอง ใครอยากชิม ใครยังไม่ได้ชิม คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวแม่แฝดสุ่มแจกอ่ามาค่ะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ กินกับน้ำเย็นชงกับน้ำเย็นอ่ะลองแฝดดูซิอื้อหือแกะซองมาเทปุ๊บกลิ่นชาเย็นขึ้นมาเลยค่ะที่รักค่ะ อื้อหือหอมไหมคะ หอมค่ะ อยากให้เฟซบุ๊กมีแบบว่า ต่อมรับรู้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กลิ่นหอมมาก ละลายง่ายมากที่รักดูสินี่แม่แฝดชงกับน้ำเย็นนะคะไม่ได้ชงกับน้ำร้อนเพราะว่าขี้เกียจต้มน้ำร้อนค่ะขี้เกียจต้มน้ำร้อนค่ะเดี๋ยวเรามากินกัน เฮ้ยอื้อหือ อึกแรกที่กินไปคือรับรู้ได้เลยว่า กินชา แล้วก็มันจะแบบมีรสชาติหวานคือชาเย็นอะชาเย็นธรรมดาเลย แต่อย่าไปกินตามร้านนะอ้วนนะคะ แก้วหนึ่งเนี่ยสองสามร้อยแคลอรี่นะคะ ใครที่ติดชาเย็นใครที่ติดน้ำหวานหรือน้ำชงตามร้านแม่แฝดแนะนำชาไทยค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าชาเย็นก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะคะวันนี้มาเปิดโปรให้ที่รักขาหนึ่งกล่องมีสิบซองห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองห้าร้อยเก้าสิบแม่แฝดไม่ขายลูกค้าลูกค้าซื้อราคาโปรไปเลยค่ะอย่าโดน เอาไปเลยค่ะ ให้ไปเลยค่ะสี่กล่องสี่กล่องค่ะสี่กล่องนะคะสี่กล่องห้าร้อยเก้าสิบคูณสี่เป็นเท่าไหร่ไม่รู้คิดไม่ทันนะคะ แต่ว่าสี่กล่อง แม่แฝดขายให้ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แค่นี้ ทุกคนไปคิดเอาเอง ห้าร้อยเก้าสิบคูณสี่เท่าไหร่ไปคิดเอาเอง แต่ว่าแม่แฝดขายเท่านี้ สี่กล่อง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แค่นี้ยังไม่พอ ใครที่ทักแชทมาและเม้นคำว่าสนใจใต้คลิปนี้ แม่แฝดแถมแก้วปั่นค่ะตาเรดี้เพิ่มให้อีกหนึ่งใบแบบนี้นะจ๊ะที่รักค่ะ เท่าไหร่แล้ว สามพันสองร้อยเออพี่มิกไปคิดมาให้แถมแก้วปั่นให้อย่างนี้นะคะ ปั่นได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะจ๊ะที่ราคาใครติดนะคะ โปรนี้คุ้มมาก โปรนี้คุ้มมากนะคะสี่กล่อง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแถมแก้วปั่นอัตโนมัติหนึ่งใบไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่แฝดไปส่งของก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย ใครสนใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ค่ะ หรือว่าจะ capture แล้วทักแชทเพจมา